แย่เลย
เรียบร้อยยัง
เดี๋ยวรอ โอ้ หายโดนไปสิบเมตร บันไลแท้ๆนะ
ขึ้นเลยเอา
เมื่อกี้เมื่อเลาะเมื่อกี้แกเมื่อกี้กินหยกมาสิบเม็ด
ขึ้นไลแล้ว ไม่โอ้โหไม่หายว่ะเปลี่ยนเครื่องก็ไม่ไม่ได้
หายปะ
เออหาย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 ลื่นแล้วลื่นแล้วลูกไหลลื่นแล้ว สีอาจจะขาวหน่อยแต่ลูกไหลลื่นแล้ว ไม่กระตุกแล้ว
อืม ตรงนี้อย่างนี้
โอ้ย ดีนะพี่ๆที่ไม่เห็นเมื่อกี้ลุงหยกโดนไปสิบเม็ด
เออ หายเมื่อกี้โดนไปสิบเมตร
เกมสไลด์เมื่อกี้นับสรุปนับเกมสไลด์หนึ่งหรือสอง
เม็ดเดียวเมใบแดงเดียว
ไม่เกมเมื่อกี้จะนับเป็นเกมที่หนึ่งหรือสองเพราะว่าเรานัด
ที่สองที่สอง
เกมเมื่อกี้เกมที่สองลุงหยกโดนไปสิบเม็ด
วับ
พี่มาทันหรือเปล่า
กิโลสิบ
ใช่พี่เจนเมื่อกี้ลุงหยกโดนไปลุงโดนลุงพลขย่มไปสิบเม็ด
เมื่อกี้ดวงไม่ดีเลย
เอ้ยสู้ๆครับลุงหยกจากพี่เอ็กซ์ เอาคืนบ้างเอ้า
ฝนไม่ได้โยน
พี่เอ็กซ์ดาราหรือเปล่าดูการแทง
อืมกินเต็ม
ดูการแทงเฮ้ยหมุนตัวขึ้นมากิน
ลุงหยกมาหนึ่งนะพี่ โอ้ย หมุนตัวหมุนตัว
หมุนตัวขึ้นมา
อืมอ้าว
โอ้ยเอ้ย
ลุงพลมาหนึ่งเลย
โอ้
เปลี่ยน
แม่งบันไหลชิบหาย
โอ้โหเปลี่ยนอีกแล้วดวงไม่ดี
เออ นึกว่าข่าวพ้น
พี่มอสเกมเมื่อกี้ลุงพลบวกไปสิบเม็ด
แม่งแทงว่ะ
เกมเมื่อกี้ลุงพลบวกไปสิบเม็ดพี่จริงๆโอ้แย่เม็ดละหนึ่งใบแดงนะพี่เกม
สวยชิบหายเลยโคตรสวยเลย
เกมเดียวหนึ่งใบเทา โอ้ยจะอ้วก ทางข่าวดีมากครับแต่ทางบ้านเริ่มจะแย่แล้วครับตอนนี้
การการลูกนี้การ
เอากัน
กันไว้ก่อนกันไว้ก่อน
กันดีกันดี
กันไว้ก่อนบอกพี่พี่
ผมแย่ครับผมแย่
โอ้ แม่งสวยสวยหลายเกมเลยสวยหลายลูกเลย
ทำมันก็เออ ผมไม่แน่ใจนะมันเป็นกับสภาพอากาศหรือยังไงปกติมันไม่เคยมีปัญหาเกี่ยวกับสัญญาณนะพี่มันอาจจะมีกระตุกหรือยังไงไม่แน่ใจ อาจจะเป็นสภาพอากาศด้วยวันนี้ลมลมค่อนข้างแรงนะที่บ้านผม อืมเอา
การการการ
ตอนนี้ตอนนี้ลูกคนมาหนึ่งนะครับ
การการการ
ลุงพลมาหนึ่งนะพี่
โอ้สวยที่เป่งเลยสวยแบบจริงๆพี่
พี่ณัฐพรครับเล่นเกมหนึ่งใบแดงนะพี่ตอนนี้ ระหว่างลุงหยกกับลุงพล
เม็ด เม็ดละใบแดง
เม็ดละหนึ่งใบแดง
พลิกไม่ดีแล้ว
มาสิ
พี่ปิยวัฒน์เล่นเด้งพี่เด้งด้วย
มาให้เขาจับตาดู
เด้งด้วย
เพกหัวแดง
สกูถอย เออ พอหยุดกินเหลืองหยุดหยุดหยุดกินเหลือง
อืม
หายนะ
หายครับเมื่อกี้ลุงพลมาหนึ่งลุงหยกเอาได้ก็เหลือเรือหายพอดี อ๋อผมหันมุมผิดเออนี่แบบนี้สวยเลย
หนึ่งหนึ่งยกมาหนึ่ง
เออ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  ลุงหยกมาหนึ่งนะพี่
เหลืองตั้งเหลืองตั้ง
เนี่ยมุมกล้องมันต้องประมาณนี้เออใช่ใช่ใช่นี่ผมจำเหลี่ยมมันไม่ได้ไงนี่เหลี่ยมมันประมาณนี้เลย
สวยกว่าใช่ไหม
ลุงยกมาหนึ่ง
ลุงหยกมาหนึ่งแล้วพี่เอ้าคนดูน้อยไม่เป็นไรถ้าเกิดใครไม่ได้ดูก็พลาดนะ ลุงหยกเขาท้าลุงพลเองเลยเกมเนี้ย
โอ้โหแม่งเอ้ยกูไม่น่าสู้เลย อือไม่สู้ซะดีกว่า
ลุงหยกพร้อมบวกจริงๆนี่ก็จะไม่พร้อมนะสภาพจะไม่ยิ้มไม่ไหวแล้ว
เออ โอ้โห
อ้าวหาย
โอ้โหสวย
ไม่สู้ดีกว่าเมื่อกี้ไม่ควรสู้นะ
พี่ณัฐพรบ้านดาราจะมาแก้ไหมผมไม่แน่ใจนะพี่แต่ว่าผมมาผมว่าเขามา
แต่เรา เฮ้ยเฮ้ย เราชนะแล้วเราไม่รับแล้ว
เออถือว่าเราล้างแค้นสำเร็จใช่ไหม
ล้างแค้นสำเร็จเราเลิกเลย
อ่าไม่เล่นด้วยแล้ว
ไม่เล่นด้วยแล้ว
ไม่เล่นด้วยแล้วบ้านดาราพอ
หาย
หายสกอร์หายนะพี่
กันกันกัน
อยู่ไกลจากตอนบอกครับตอนไม่ไกลพี่ เฮ้ย
กันกันกันตากู
กันเฉย มองกันแบบนี้
ก็เช็ดก็เช็ดไปสิ สิ่งง่าย มีไอ้ต่องนะที่ยิงลงนะ
โอ้ลุงพลก็สิทธิ์ต่องอย่างนั้นนะ
เออ
ลุงพลทำได้ลุงพลมาหนึ่งนะพี่
ลุงพลมาหนึ่งว่ะ ยากนะเมื่อกี้
โกโกบินบอกลุงลุงหยกลุงพลจัดเต็มไปเลยลุงหยกเชียร์ไม่ขึ้นโอ้
ยางแนวจริง
โอ้โห
โอ้โห
ลุงพลมาสองยากด้วย
ยากยาก
ยากทุกลูก
ยากนี่ยาก
เสียลูกยากขึ้นมาเลยทีนี้ สุดยอด
เริ่มแม่นกันมาเลยขย่มเลย
แม่นขึ้นมาเลย เกมที่แล้วโดนสิบเม็ดครับพี่พี่ภูผา
เบรก stop
เกมที่แล้วโดนสิบเม็ดเห็นไหม
เอ็น
ลงไหม
โอ้ยยังเห็นตรงนู้นอยู่เลย
ลงเลย
อ่ะลูกนี้ลงก็จะได้เหลือหนึ่งเอาให้มันลง ควบไปเลย โต๊ะขนาดสิบฟุตกับพี่เอาเหลือสองเหมือนเดิมเฮ้ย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 อืมเรียบร้อยแบบนี้
โอ้ลูกง่ายๆว่ะ
อืม
ไม่เอา
เปลี่ยน
ลูกง่ายเลยนะ
เอฟ ซี บอกเปลี่ยนอาชีพไปจับงูดีกว่าไหมลุงโยก
เออ
โอ้โห
โอ้โห
ลุงพลลูกไก่ลูกไก่เขาเล่นได้หมดตอนเนี้ย
อะไรวะ ลงได้ไงวะ
ลุงพลมาสาม
เออไม่น่าลงนะ แม่ง
พี่ยุทธนาครับสวัสดีครับพี่เกมนี้ลุงพลกับลุงหยกนะโอ้โหลุงพลมาสี่เอา
ตีแล้ว
กินเขาไม่ได้ก็ให้เขากินให้หนักๆ
เออถ้ากินเขาไม่ได้ก็ค่อยฉะไป
เกมเมื่อกี้โดนไปสิบเม็ด และเกมนี้ลุงพลก็มาอีกแล้วสี่เม็ดอืม
เฮ้ยแต่เกมแรกเราได้สาม
เกมนี้เป็นเกมที่สาม อ่าถ้าเกิดใครอยากรู้พาราหนึ่งใบแดงครับพี่ยุทธนาเกมแรกกับลุงหยกบวกมาสามใบแดงส่วนเกมที่สองอ่ะเสียไปสิบใบแดง
อยู่ไกลนอกคนเดียว
เกมนี้ลุงพลมาที่กี่แล้วนะสี่เหรอตอนนี้ลุงพลมาสี่นะเกมนี้นะปัจจุบัน
โอ้โหแม่งเอ้ย
เละทุกวันเลยลุงหยก
ไม่ลงได้ไงวะ
โอ้ตายลูกนี้โดน
แม่งน่าลงที่หาย
โดนหักคอเป็ดอีกแล้ว
เออ
โอ้ยพี่ปิยวัฒน์บอกจะไม่เชียร์แล้วนะ
มาดิมาดิ
เมียไม่ว่าแล้วเหรอพี่แจ็คกี้โอ้ก็ แอบมาพี่ไม่ให้มันได้ยิน
ไม่เอาให้แทงเอา
กรุงพนมเปญชัดมากครับสวัสดีครับพี่จักริน
ลงไปเลย เอา ลงไป
คนดูไม่ตึงเลยนะวันนี้แต่ไม่เป็นไรพี่
เอามา มา มานี่
นี่ ชี้ให้ฟังชี้ให้คู่ต่อ่สู้
นี ชี้ศัตรู
เอาไม่เชื่อด้วยเอา
เอ้ ย
เรียบร้อยเหลือสาม
ชี้ศัตรู สามไม่เชื่อใช่ไหม
เหลือสาม
กะขึ้นลงเลยเนี่ยกะวางอะ
เออเนี่ยพี่พี่พี่ เอฟ ซี ที่ดูอยู่ตอนนี้คนดูอาจจะไม่เยอะนะพี่ ผมลงไลฟ์นี้เดี๋ยวผมจะต้องไปไลฟ์ขายของต่อ เดี๋ยวก็ช่วยอุดหนุนผมด้วยนะ
ขาย
พี่จักริดลุงหยกสู้ๆครับ
อืม
เอฟ ซี
ตู้ตู้
สู้เสมอนะ
ใจเกินร้อยอยู่แล้ว
เหลือสามนะตอนนี้ลุงพลบ้านดารามาใหม่ครับเว้ยไม่มาแล้วพี่ ผมเราเราล้างแค้นสำเร็จแล้วไม่รับแล้วไม่ให้มาแล้วพอ โอ้โห
โอ้โห
เหลือสอง
เชี่ยแม่นชิบหาย
โคตรแม่น
โคตรแม่น
แม่นมาก แม่นจริงๆอ่ะอันนี้แม่นมาก
โอ้โห
ตบมือให้ตัวเอง
ต้องปรบมือให้ตัวเองแล้วผมก็ปรบให้ด้วยคนหนึ่งช่วยๆกัน
เอาอะไร
น้ำเงิน
น้ำเงิน
ที่ไหนที่บ้านอ่ะ
โอ
โอ้โห้
ยตบมือตบมือตบมือ
เหลือเท่าไหร่เนี่ย
ตบมือหน่อยเหลือหนึ่ง
เหลือหนึ่ง
โอ้ยตบมือให้หน่อยครับ
โอ้พี่เปิดสกิลล่างทองแล้วครับพี่สิบสองมีสิบสองมีนาไปดูพี่จักริดขอบคุณดอกกุหลาบหนึ่งดอกครับพี่
โอ้ skill ลากทองมาแล้วเหลือหนึ่ง
โอ้เหลือแค่หนึ่งโอ้ยพี่จักริดดอกกุหลาบขอบคุณครับพี่
สนุกอีกทีนึง
อะไรนะ
อืมผมยังชอบของขวัญเลย
โอ้ย ทำสนุก
แมวจริงนะยังแมวจริงนะ
ยังไม่เอาจริงอันนี้แค่
เอาแวะมาพอดีเลยเอา
มา
ได้ไหมเอ้า
ขาวไง
ขาวตามอีกว่าว่าลูกเนี้ย ลุงพลเหลือหนึ่งนะพี่
ขาวตามแล้วครับ
โอ้ยกะทำ
ถามเหรอ กันไว้ก่อนกัน
<laughs> กัน
กันไว้ก่อน
และกันอย่างนี้ลุงพลจะยิงลุงลงรูไหน
เออค้ำยังไงได้ โคตรมันอย่างเงี้ยมันสุด
หักไปเลย
ๆฮะ
หักไปเลย
หาคอเป็ดนะ
หักคอเป็ดไปเลย
เอาพี่พี่
ให้มันหายไปเลยลูกนี้เอ้า
หาคอเป็ด โอ้
โอ้โห
ย
ขาวด้วย
โอ้ โอ้ ชิบหายโอ้โห เหี้ยแม่ง้
โอ ยตายตายแล้วแบบนี้
โอ้ยเอ้ย โอ้
โอ้ยแย่นะ
มันไหลแท้
โอ้ยเจ็บท้องเลยผม
โอ้ย ดวงไม่ดี
เป็นเท่าไหร่เนี่ย
สาม
สามเลย
องค์ลุงพลมาสามเลย
สี่
สี่เอา
สี่เอาเออเอา
โอ้ยแม่งเอ้ย
แม่นมากพี่ลงทีเดียวสองลูก
เฮ้ย
อืมเอ้าลุงพลไม่เอา
โอ้โห
จ่อไหมอย่างนี้
อืม
จ่อไหม
ต่อ
ไม่ใช่เอาขาวลงไปตามเขาอีกนะ
โอ้โหลูกนี้พลาดไปเฉย
ลุงพลเหลือสามพี่โอ้โหแย่
สี่แล้ว
สี่เอาเหลือสามนี่ไงสาม
สามนี่ไง
อ้าวเขาลูกเอง
สนุกไหมไม่โอ้
นกว่ะ
ไม่นุก นุกเหรอ
เออ
จริงเปล่า
นกจริง
แกชิงใกล้ๆดีกว่ามั้งเออแกชิงฝั่งเนี้ย
ถ้าผิดก็เป็นห้า
อืมลุงพลเหลือสามเหมือนเดิมนะพี่โอ้ยตาย
อืม แม่งสวยชิบหายเด็กห้ยุดหยุดหยุดหยุด
โอ ย หัวเราะกันให้ลั่นไลท์เลยพี่ไม่รู้หัวเราะอะไรกัน
โอ้ สวยชิบหาย แม่นนะ
โอ้
แม่นนะพูดถึงความแม่นนี่ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
แม่นอืม
แม่งแต่ทางข่าวไม่ดี
เอาเอ้ยเอ้ยออก
อืมทั้งบ้านก็เริ่มจะแย่แล้วตอนนี้
เออ
เอ้ย
โอ้ ตายแบบนี้แย่คนดูก็ไม่เยอะโอ้ไลฟ์แรกยังคนดูตั้งห้าหกร้อยขึ้นมาแล้ว พอขึ้นขึ้นลงลงมันมันไม่มีคนดูเลยพี่แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ
มา กลาง
โอ้โหไม่รอดว่ะแต่
เออ
แย่ว่ะ
รอดอยู่อย่างเงี้ยยากอยู่
ไม่รอดอ่ะ
ยาก เนี่ย
หนัวหนัว
ไม่ลง
เฮ้ย
ไม่ลง
รอดเว้ย
โอ้ยตาย เอาทำได้ไหม โชว์
ได้สิ อันนี้ใครแล้ว
เหลือเท่าไหร่
ผู้ผู้ชายคนนี้ชื่อหยก
เหลือสอง
เออลุงหยก
พี่ๆช่วยนับด้วยผมก็นับไม่ทันดูคอมเมนต์ไปด้วยอะไรด้วยตอนนี้ลุงพลเหลือสอง
เออ
ลุงพลเหลือสองเม็ด
กันไว้ก่อน อืมจิบหายชมพู
มา
อืม
เอากันแบบนี้
กันดีไหมล่ะ
โอ้ดีอย่างนี้ดี
เออ เอ อ
หลังดำไปเลย
เอาที่มาเลย
ระวังนุกนะครับลูกนี้
เอ
โอ้โห
เอากิ๊ก
อ
กะเอาแบบ
เลาะได้ไหม
เราได้
ยากนะ
เลาะเลยเหรอ
ยากไหมยากเกินไป
เอฟ ซี ให้เลาะหรือเปล่า
พี่ๆว่าไง
เลาะเป็นเลาะเปล่า
เลาะหรือว่าจะกัน
เออจะเลาะหรือจะกัน
เลาะ
หืม
เลาะเลย
คนแรกว่าไง
เลาะ
พี่มามีประกบกับคุณปีกหนึ่งอันครับเละเออเขาบอกเละ <laughs> งั้นกันเอาเละงั้นกันอ๋อเลาะเลาะเลย
เฮ้ยกันกัน เฮ้ยเลาะเอา
เอาเลาะเลยเอาเปลี่ยนเหลี่ยมทันที
เลาะเป็นเลาะ
เลาะเป็นเลาะเอา เอากึ่งยิงกึ่งกันนะพี่
เอ้ ย เฮ้ย
อ่าได้ขึ้นมา
อวมกูอวม
เอ้ยเต็มที่
เฮ้ย นายกูกันด้วยแจ๊ อวมเนี่ยเออ
เออ เราก็ไม่น่าเชื่อ เอฟ ซีเลย
เอ อ
เละ
อย่าทำคอย
เอาสาม
สาม โอ้ยไม่หมดก็เหลือน้อย
โอ้ ย ไม่น่าบาจ
ไม่หมดก็เหลือน้อย
ี ไม่น่าบาจี
เฮ้ยกันก็ดีแล้ว
โอ้ย เขียวซีด
อืม
พี่
ตามใจ เอฟ ซี ด้วยนะ
เออตามใจนะพี่
นกว่ะพี่
ไม่นุกก็
นกเนี่ย
เห็นอยู่
ก็ยากด้วย
ได้ไหมโอ้ยนุกอีกแล้ว นุกบานๆ
โหไม่ไหวว่ะเอ้าไอ้เหี้ยสู้
เอา เฮ้ยลง โอ้
ไอ้เหี้ย
โดนได้ไง
สู้เฉยยอมไปแล้วนะ
เหลือ
แม็กเอ๊
เหลืออะไรนะ
เหลือหนึ่ง
เหลือหนึ่ง
บ้ากี่สาม
เอ้า
เอ้า สามก็หายพอดียิงส่งสู้ลูกหายพอดีเออโอ้
หายหาย
ใช้ฝีมือแค่สิบเปอร์เซ็นต์ไอ้บอกเขาดิว่าลุงหยกแมวจริงเลย
พี่ดู โอ้ หายหายพี่หายหายหาย
เออยังแมวจริงเลย
หายจริง เอาเอาคืนแล้วลูกนี้
เอาว่ะ
หาย
โอ้โห
ลูกนี้กึ่งยิงกึ่งกันนะพี่
แม่งเอ้ย
เอ้ยกันดีไหม
ติดจริง
เบา
ติดจริงเดี๋ยว
แม่งมีทางด้วย
อย่าทำอย่าทำค่อย
เกมเมื่อกี้ลุงหยกโดนไป
สิบเมตร
สิสิบสิบเมตร อืมเอาห้นึ่งนะลุงพลมาหนึ่งพี่
โอ แม่งเอ้ยเก่งเกิน
อืมแย่
เก่งจัดลุงพล
เก่งลูกนี้ก็โดนอีกแหละผมว่าไม่รอด
อย่าทำค่อย อย่าทำ
ท้ายไม้ลุงหยกเหมือนงูหางกระดิ่งเลย
ค่อ ย อย่าทำค่อย
พี่คอยดูนะคอยดูท้ายเขานะ
อย่าทำค่อย
เอาหมูเปลบกเลย
อาจจะหายนะครับ
งูหางกระดิ่ง จะโดนเยอะวันนี้อืม
อย่าทำค่อย
อย่างนี้ไม่รู้จะยิงหรือจะกัน
เฮ้ยกันกัน
อ่านอ๋อกันกัน
การรูตรงตรง
เออ ไง
โอ้ยเรียบร้อยอย่างนี้เอ้า
ทำอะไรได้พูดดิ โอ้โห
เอาโดนไปสองเกมนี้
อวบว่ะ
จกอีกแล้วครับพี่เห็นไหมจกอีกแล้ว
เล่นได้ไง
<laughs> จกอีกแล้ว
เกมนะเลิกแล้วพอแล้ว
ฮะ
ยังไม่ครบห้าเกมเลย
อุ้ยสู้ไม่ไหว
เกมหน้าเกมนี้เกมนี้เกมที่สามไม่เหรอเกมเนี้ย
เออเกมหน้าเลิกแล้วพอสู้ไม่ไหว
เกมหน้าเกมนี้เกมที่สี่เนี่ย
เม็ดสองร้อยไปเลยเม็ดสองใบแดง
อ้าว
เอาลุงพลเก็บมันเหมือนกันเล่นสองเกมนะ
โอ้พี่ เออลุงหยกแทงสู้ไม่ไหว
เม็ดสองใบแดง
เอาไหมลุงพลเอาไหมสองใบแดงอะ
เอา ถามเอฟซีดิลุงหยกสู้ไหวไหม
อืมเอาสองใบแดงไปเลย
เม็ดสองใบแดงไปเลยตาเดียวให้รู้ไปเลยเสียก็เสีย
เอาเออเอา โอเคลุงพลรับคำท้าแล้วพี่เอา
ผมเสียพี่ไปเยอะแล้ว สามไปเลยเอามึงพูดเลยสามใบแดง
สองพอ
ฮะ
สองพอ
สอง
เอาไงสองหรือสาม
สี่แล้วอืม
สองหรือสาม
เอาอะไรพี่เอาอะไร
ลุงพลเอาสไลด์ว่ามาเอา
ผมไม่อั้นนะ
ลุงพลสู้เท่าไหร่ ลุงพลสู้แค่สองนะ
สอง
พี่ๆครับลุงพลสู้แค่สามโอ้ยแค่สอง ลุงพลสู้แค่สองใบแดง
เอาเปิดนะ เอาช่วยช่วยช่วยกันรับนะเพราะเกมนี้นี่จะ
โอ้ยจะห้าไปเลยก็ลุงพลเขายังสู้แค่สองเองพี่สามก็ยังไม่เอาเลย
เลิกละ เออ
ไม่ได้มีใครโทรตามใครพี่เมียไม่ได้โทรตามเชื่อผม
มาสิ มาไม่กลัว นกหมดโต๊ะ
ยังไม่เห็นแทงเลย
กูข่าวลงรูตรงนี้พี่
ก็ไม่รู้อ่ะก็เห็นน่ะ
ชิบหายข่าวลงรูไอ้แจ็ค
สองร้อยไม่เด้งนะ
ไม่ลง
ไม่เด้งเฮ้ยไม่เด้งไม่เด้งบอกเขาด้วย
สองร้อยไม่เด้งเม็ดสองใบแดงไม่เด้งเอ้า
เห็นหยกว่าเจอขาวลงรูก็เลย นั่นไง
ไม่ลงหรอกอองกันเลยเขากลัว
ยากพี่ลูกเนี้ย
ลุงหยกกลัว
ลุงพลเล่นไม่เด้งลุงพลเขาไม่เล่นเด้ง
ไม่เล่นเด้งต่อให้ขาวลงมันก็ไม่เจ็บอย่างนั้นนะแล้วทำอย่างนี้เจ็บกว่าไหมเนี่ย
ไม่เจ็บ เอ้ยลองเฮ้ย
เอ้ยเอา
มาสิ
ยากนะ เกมนี้เป็นเม็ดสองใบแดงนะพี่ โอ้
ว้าเฮ้ยเฮ้ย
ย ลุงหยกมาหนึ่ง
มาว่ะ
ลูกชิงเหมือนลูกจอแล้วดูทำตัวไปกินน้ำเงิน
ไม่ต้องเล็งห่วยเอ้ย้ไอ้เหี้ยเล็งก็ดีแล้ว
อ้าว โอ ตาย เออเล้งหน่อยก็ได้
แม่งประมาท
ก็ไม่เลงไง
โอ้ย
ประมาทมวยอะ
แม่งประมาทเกิ้น
โอ ตาย
เฮ้ยเฮ้ย
เออเอาหาย
กู
กินเขาไม่ได้ก็ไม่ต้องกิน
เออเอาเสียให้หมด
กินเขาไม่ได้ก็ให้เขากินไปพี่โอ้
โอ้ แม่ง
หงุดหงิด
ไม่ ไม่ได้ตั้งใจยิงเมื่อกี้นึกว่าเข้าชัวร์
แล้วคนดูเพิ่งจะขึ้นนะพี่สามร้อยสิบหกคนเอามา
แม่งเอ้ย
โอ้ ตายหาย
ป่วยป่วยแท้ๆกู
ไม่เล็งไง
เออ
ควรจะได้ด้วยนะ เอากันดีๆ
แม่งโคตรสวยเลยอะ
ลงหมดโต๊ะ
นุกไหมอ้าวนุกครับนุกนี้นุก
นึกว่าเข้าร้อยเปอร์เซ็นต์นะเมื่อกี้
ลงหมดโต๊ะ
หมดโต๊ะ
จริง
เอาฟิลเตอร์ออกผมไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์เลยนะพี่แต่ว่ามันมันเป็นไม่รู้เป็นอะไรของมันเนี่ยเออ
อ้าวหลอดวะมึงยกมาหนึ่ง
อื้อหือเยอะมากเลยวะ
ไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์นะพี่
เอาเอาเข้าทีละสองลูก
สองลูกนับไง
นับ
นับยังไง
หนึ่งเป็นสาม สาม
เป็นสาม
อืม
อ่ะ
เฮียแม่งทำได้ไงวะ
มาสามนะ
ยากนะ
พี่เห็นไหมเมื่อกี้เนี่ยดูทันหรือเปล่าสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด
ยาก
สี่ร้อยหกสิบสามมาแล้วมา
ยากมาก
เออตอนนี้ลุงหยกมาสามเม็ดแล้วพี่ทำได้หรือเปล่า
เออ
ตะลึงเลย
ต่องก็ทำได้หรือเปล่า
ต่องก็ทำไม่ได้ ใครก็ทำไม่ได้อย่างนี้
ลูกมั่ว
<laughs> ลุงพลบอกลูกมั่ว
โอ้
ปล่อยจมไม่งมด้วยครับขอบคุณดอกกุหลาบหนึ่งดอกครับพี่
เฮ้ยแล้วมาสาม
ลุงหยกมาสามนะพี่ห้าร้อยยี่สิบสองคนเป็นพยาน
มามาเม็ดสองใบแดงด้วย
และเกมนี้ไม่ได้เล่นถูกๆนะพี่หนึ่งเม็ดสองใบแดงนะ โอ้ เอา กูมั่วลูกนี้โอ้โหกูเชียว
อุ้ย
เอ้ย
เฮ้ยโอ้
โอ้
แม่งเอ้ย
เอาเริ่มขึ้นน้ำเงินขึ้นมา
โอ้อวยแม่ง
เหลือสอง ตาย
เหลือสองเหลือสอง
ไม่เล่นเด้งนะพี่เกมนี้ไม่เด้งนะ
เออเขาไม่เล่นเด้งบุคคลไม่เล่นเด้ง
โอ้ตายเอาเหลือหนึ่ง
เอ้ย
ว่าแย่ ไม่ได้กินเงิน
หายเฮ้ยเรายังนำเลยนำ
เออยังเหลือหนึ่งเอ้า
แม่งสวยชิบหาย
โอ้ยตายหกร้อยคนแล้วพี่
โอ้โคตรสวยอ่ะ
โอ้ยตาย เกมนี้สองใบแดงนะพี่
เออ สวยเอ้ยเฮ้ยได้สองได้สองสอง
เอ้า เหลือสอง อ้าว
ผมมาสอง
ลุงหยกมาสอง
สองเว้ย ไปมีกำลังใจหน่อยวะ
เออลุงพลให้ก็เล่นช็อตบ้างอะไรบ้าง มีบ้าง
ลูกแรกเลยอ่ะ
อืม ช็อตลูกแรกของลุงพล ตอนนี้ลุงหยกมาสองนะพี่ เล่นเม็ดสองใบแดงนะหนึ่งเม็ดสองใบแดง โอ้ยหกร้อยสี่สิบสี่คนเข้ามาพูดคุยทักทายกันได้พี่
เออ
อืม แย่เลยลุงหยกตอนนี้ยังยังตามนะ
ตามเยอะ
พูดถึง พูดถึง <laughs> ทุนที่เสียไปยังตามเยอะ แต่ว่าตอนนี้เกมเนี้ยมาสามเม็ดแล้ว
โอ้
อ้าว โอ้โห
ไง
บาปหนามาก โอ้ ตาย
อวม
ก็เหลือสองเพราะไม่เด้ง
เหลือสองพอไม่เด้งครับพี่
อืม เหลือสองโอ้โอ้
โอ้ ไม่ได้แทงเหลี่ยมนี้นะพี่
สวัสดีคนดูเจ็ดร้อยสามคนครับพี่
อ่วมวะ
ลุงหยกกำลังแย่
แย่แล้ว
เจ๊ทุเรียนไม่มาพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวจบไลฟ์นี้ผมไปไลฟ์ขายของกับไอ้เจ๊ทุเรียนนะพี่ ไลฟ์ขายของพี่ก็ช่วยสนับสนุนกันบ้างนะ เอาเหลือหนึ่ง
เหลือหนึ่ง
ไม่ได้เงินแล้ววันนี้ดูท่า
แม่งกาได้สิบสองพัน
พี่สันมาแล้วอนาคตลิบหลีใช่ตอนนี้แย่เลย เออเอาเอ้ยเอ้ย
โอ้ เฮ้ยเฮ้
มาสอง
ยเฮ้ยมาเว้ย
มาสอง
เฮ้ย
อืมลุงหยกมาสองครับพี่
เออ เออ
เฮ้ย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 
เออ สองเว้ย
ไลฟ์ขายของช่องไหนอะพี่ อาจจะไลฟ์ช่องนี้ด้วยแล้วก็ช่องมาโนดพันไม้ด้วย ช่องน้องมะเหมี่ยวด้วย ช่องน้องเจทุเรียนอะ ไลฟ์สองช่องครับ ขายของ ช่วยกันซื้อนะพี่ อุดหนุนหน่อย งานการไม่ทำเมียก็ด่า
โอ้ แม่งก็กะทำตัวกินเขียว
พี่สันขอบคุณปีกสิบอันยี่สิบอัน
โอ้
ยี่สิบห้าอันสามสิบ สามสิบเก้าสี่สิบห้าสิบชัวร์ๆอย่างนี้เอ้าผมมาสิบพี่สัน
สารเล่นปีกเลยอ่ะ
ขอบคุณปีกห้าสิบครับพี่โอ้โหขอบคุณครับพี่ ตอนนี้ลุงหยกมาไอ้สองป่ะ
สองสองสอง
ลุงหยกมาสองอยู่นะพี่พี่นิวเอ็ก
โอ้น่าได้เป็นสิบ
เฮียคิงเล่นเม็ดสองใบแดงครับแดกบอกเจ๊แต่งตัวแต่งตัวฉ่ำๆได้เลยครับ ดันแน่นๆเลยนะ
แม่ง น่าได้เป็นสิบชิบหาย
เออน่าได้
เออ
โอ้แล้วเกมนี้ก็ดวงไม่ดีทั้งคู่เปลี่ยนกันเอาเปลี่ยนกันเอา <laughs> ลุงหยกยังมาสองพี่เม็ดสองใบแดง
โคตรแม่ง
เออตอนนี้เจ็ดร้อยห้าสิบสามคนแล้วครับพี่สวัสดีพี่ๆที่ดูทุกคนครับพี่
เออ โอ้น่าได้ชิบหายเลย
อืมแย่ ลุงพลสู้ๆเอา
มา
เอฟ ซี ลุงพลก็มา
มา มา
ตอนนี้ลุงพล
จะ
ได้ไหมลูกนี้เอาโชว์ไหม
โชว์ไปเลยจับตาดู
พี่จับตาด้วย
จับตาดูนะพี่ นิ่งๆอ่ากันนะลูกนี้กันนะ
โอ้ ย แม่งกันไว้ก่อนโอ้โห
โอ้ยกันดีกันดีแล้วเด้งมาสนุกไปเลย
ลูกยากกันไว้ก่อน
อืมเรียบร้อย
อย่าทำค่อยอย่า
ลุงพลก็กันเหมือนกันนะพี่
อย่าทำค่อยหยุดหยุด
หยุด
หยุดมา
มา ลงไหมอย่างนี้
เอาเอาเอา
ใช้ฝีมือสิบสองเปอร์เซ็นต์
สิบสองเปอร์เซ็
เนี่ย ลุงหยกมาสาม
นต์ เอ้ย
มา
ใช้ฝีมือแค่นี้พอ มาดูเขียวด้วย น้ำหนักโคตรสวย
มาอยากดูน็อตเล่นอีกครับอาจจะมีพี่เดี๋ยวพี่น็อตก็ต้องมาอีกตึงอะ
โอ
อื้ มเรียบร้อยเข็นไปจอ
ย โอ้ยกู ชิบหายลูกง่ายๆไม่เอา
ลุงหยกเมายัง <laughs> รอลุงพลก็เมาแย่แล้ว กว่าลุงพลจะมา เอฟ ซี พัทลุงครับสวัสดีครับผม
อย่าทำค่อย อย่าทำค่อยเฮ้ยมีสิทธิ์ได้คืนว่ะ
มันมีต่ออีกสักเกมอะ
มีสิทธิ์ได้คืนเดี๋ยวดูก่อน
ดูก่อนดูก่อน
ถ้าเราพอได้เราเล่นต่อถ้าเสียเลิก
ช่องเจ๊ทุเรียนเหรอผมไม่แน่ใจว่ามันไลฟ์ขายหรือยังพี่เดี๋ยวผมจะไปไลฟ์ขายของพร้อมกันมันนี่แหละ ผมขายเป็น พันไม้พี่พันไม้ผลนะมันขายไม้ผลเงี้ยขายกัน ให้ทำมาหากินมั่งพี่มายืนเด็ดโต๊ะสนุกเมียก็ด่า
มาหาลุงโยกกิ๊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 ก กิ๊กเออเอาได้อยู่
เห็นไหม
มันจะมันยากกว่า
มาอะไรมาอะไร
เช็ดดิ
สาม
มาสามแล้ว
หนูหยกมาสาม
นี่ก็เช็ดดิ
มันยากนะ
สวัสดีคนดูแปดร้อยหกสิบสามคนครับพี่เกือบพันแล้วเอ้านึกว่าจะไม่มีคนดู
เอาที่ไม่เช็ดอะ เฮ้ย แมวกินอะไร
เออ
โยกแมวกินอะไร
แมวกินหมู
เออ
ตี ตีหนึ่งทีไล่แมว
ยากไม่น่าเขาหลอกล่อให้เราเช็ดอ่ะ พี่ว่าน่าจะเบิ้ลเมื่อกี้พี่ว่าจะเบิ้ลอยู่แล้ว
อืม
แม่งเป็นคนหลอกพุด
พี่เสืออยากมาเล่นด้วยครับมาได้ครับพี่
มา
อืม มาได้นะอยากหมดพี่ก็มาเม็ด
มามามาลูกนี้ลูกนี้ลูกนี้
พี่โมเกมนี้หนึ่งเม็ดสองใบแดงหนึ่งเม็ดสองใบแดง
โอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยโอ
โอ้โหย้
ยไอ้เอ้ยเอ้ยอย่าโอ้
เฮ้ย อ้าวเรียบร้อย เหลือสามเมื่อกี้นะตอนนี้เหลือสาม
เรียบร้อย ผมน้ำตามอยู่
อืมไม่เป็นไรเอา เอาเหลือสอง เตะน้ำตาลไปกินอีก
อืมเตะน้ำตาลไปกินด้วย
ทำดีมาก
เวอร์ชิบหาย
เวอร์มาก
โคตรเวอร์เลย
ขาวเมื่อกี้มันเหมือนมันลงไปแล้ว
เออ
เอาไม่ลงก็เสร็จ
เฮ้ย มาว่า
มา เออเอาเออเอาเอาเข้าไป
โอ้ โอ้
อืมเอา
เก่งเก่งเก่ง
เหลือสองเหมือนเดิมไม่เป็นไร
อืม แม่งเอ้ย
อืมเอา
ลูกง่ายๆ
แย่เลยพี่เอกโอ้ยหัวเราะอะไรกันให้ลั่นไหล
เห็น
โอ้ย
เห็นก็มายิงนะ
ไม่เห็นหรอก
เห็นมายิงเลยเห็นมายิงเลย
เห็นไหมลุงพลเห็นไหม ถ้าเห็นให้ลุงพลยิงนะลูกนี้
อืมอ่า
อ่าไม่เห็นครับเอาแก้แก้เลย
แกจะถูกหรือเปล่าไม่รู้เลย
รู้เรื่องหนึ่งเม็ดสองใบแดงพี่พาราตอนนี้หนึ่งเม็ดสองใบแดง เฮ
เฮ้ย้
ยเฮ้ย
เฮ้
เอาอย่างนี้ เอาไม่เด้งเนาะ
ย สองเด้งสองเด้งเป็นสี่สี่
เป็นสี่ เอาอย่างนี้เด้งเนาะ
สี่สี่
เพราะว่าแก้แล้วลง อ่ะเป็นสี่ พี่พี่แปดร้อยเจ็ดสิบคน เป็นเก้าร้อยคนเป็นพยาน
เอ้ยเป็น เฮ้ย โอ้ยแม่นชิบหาย
โอ้ลูกอยู่แก้ลง
โคตรแม่น
นี่สี่เม็ดแล้ว
สุดสุด
หืม
สุดสุด
เจสุเรียนไลฟ์ช่องไหนครับ เป็นเป็นมาโนดพันไม้นะครับพี่
เฮ้ย
มาโนด
เฮ้ยพี่นำสี่แล้วนะ
อ่าลุงหยกมาสี่เม็ดนะ แล้วลูกนี้ยังไงเอ้า โอ้โห ติดได้ไหม
ไม่ได้ได้โอ้ยประมาทเดี๋ยวกู
เฮ้ย ประมาทเนี่ยไม่เล็งไง
ไม่น่าประมาทเลย
โอ้ ตายเลย
คิดว่าลงชัวร์
พี่หม่องกระดาวยอ ขอบคุณดอกกุหลาบ้
โอ
สิบดอก ขอบคุณครับพี่หม่องกระดาวยอ
อืมมา
เอายัง โอ้ย เห็นลุงหยกเสียเงินแล้วสบายใจครับพี่อาจารย์
เฮ้ยไม่เสียไม่เสีย
ไม่เสียไม่เสีย ตอนนี้มาสี่เม็ด
ลุงโยกได้สี่ลูกบนโต๊ะเหลือ
สองสาม
ถ้ายิงพลาดหมดก็ยังได้หนึ่ง
อืม แต่ถ้าขาวเปลี่ยนเยอะๆอะ เบาๆนะ
ไม่มีเปลี่ยน ไม่มีเปลี่ยน
พี่อาทิตย์เกมนี้ลุงหยกยังบวกอยู่สี่เม็ด สี่เม็ดนี่เม็ดละสองใบแดงนะพี่
อ่า
ไม่ใช่ถูกๆนะ
อ่า
พี่ออมผมไม่รู้เขาจะมาอีกไหมเออเอาเหลือสาม
โอ้โห เหลือสาม
ลุงหยกเหลือสาม โอ้ย
ไม่น่าประมาท
ประมาทตลอดอะลุงหยกอะโอ้ยตาย แย่
เฮ้ย
เอ้ย
หนูเปล่า
ได้ด้วยอย่างนี้ไหมนุก
โอ้โห
ลงนะ
อะไรวะ
เพราะว่าหลุมนี้มันดูดนะ ลุงหยกทำเคยทำได้ เออ
เฮ้ ย
มาสี
เฮ้ย
่
เฮ้ย
พี่เห็นไหม
เออ
ลุงหยกมาสี่พี่เห็นไหม เกมสุดท้ายเหรอไม่แน่พี่อาจจะมีต่อ <laughs> ถ้าอย่างเงี้ย
เฮ้ย กันกัน
อาจจะต่อให้สักเกมพี่เอ้า
กันกันกันไว้ก่อนกันไว้ก่อน
ลูกนี้กันดูแนวขาวไปไว้นู่นพี่ดูดิ
กันไว้ก่อน
ดูน้ำหนักขาว
ดูน้ำหนัก
โอ้โหแมทชิ่งเป๊ะๆ
ติดชิงเล
พี่ออมลบไปเยอะไหมวันนั้นลุงหยก
ย โอ้ยหลายพันหลายพัน
หลายพันนะหลายใบเทาอะแต่ว่า เขาก็มีคนมาหุ้นเยอะไง เราก็ไม่รู้ว่าลำพังตัวเขาเท่าไหร่แต่ว่าหลายใบเทาครับวันนั้นปันดารา พาราหนึ่งใบแดงครับพี่ ลุงหยก
สองอันนี้สอง
เอ้ยสองสองสองใบแดงพูดผิด
อย่าทำคอย
อย่าทำคอยเบา
อย่าทำคอย
เออเอา
เฮ้ยสี่ถ้าได้เพชรก็ได้พันหนึ่งคืน
สี่ ขอสอบถามครับโต๊ะกี่บาทโต๊ะประมาณสองหมื่นกว่าบาทพี่เป็นโต๊ะมือสองนะพี่ ตอนเนี้ยลุงหยกยังมาสี่เม็ด
อ่า ตะกี้ ตะกี้ขยี้ติง
เอาเบิ้ลไปเลยเอาลูกเบิ้ลเหมือนลูกจ่อเลยจะเช็ด
เออเอาเออ
ลงไหมโอ
โอ้
ย
้มา
โอ้
เอียมินเดียว
กันดูกันกัน
แม่งน่าลงชิบหาย
ดูขาวไปอยู่นู่น
อุ้ยสัตว์แม่งน่าลงอ่ะ
เกมนี้ลุงหยกยังบวกสี่เม็ดพี่ยังบวกอยู่สี่เม็ดหนึ่งเม็ด
อย่าทำคอยอย่าทำคอย
สองใบแดง วันนั้นคนดูไลฟ์ห้าพันอ่ะจริงๆพี่สนุกมากครับ
กันกันกัน
แต่วันนี้คนดูน้อยพี่
กัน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 เอาดำเก็บชิ่ง
สวัสดี อ๋อโต๊ะสิบฟุตครับพี่โต๊ะ
ดำเก็บชิ่ง
เสาร์อาทิตย์มีคนเล่นไหมครับ พวกผมไม่รู้ว่าจะมีคนมาเล่นกันตอนไหนไงคือผมไม่ทราบได้ว่าจะมีไลฟ์ตอนไหนหรือจะมีคนมาเล่นตอนไหนเลย ไม่มีแบบแผนไม่มีวางแผนว่าจะต้องเล่นเวลานั้นเวลานี้อะพี่ พี่ต้องลุ้นเอาเลยว่าไลฟ์ผมขึ้นตอนไหน <laughs> ไม่มีไม่มีกำหนดจริงๆพี่
อย่าอย่าทำค่อย
บางกว่า บางกว่า
อย่าทำค่อย
สวัสดีครับผมมีผมมาแล้วพี่ณัชพลสวัสดีครับพี่สวัสดีคนดูเก้าร้อยหกสิบเก้าคนครับพี่
เอาไปแจ็คไป
ลุงโยกยังมาสี่เม็ดอยู่นะ
โอ้โหอ่วมโอ้โห
เรียบร้อยเออถือว่าลบให้เขาไปอ่ะ
สามมึงดีได้หกร้อยนี่
พี่ฟาตินหนึ่งเม็ดสองใบแดงพี่เกมนี้ตึงๆเลย หนึ่งหนึ่ง
โอ้โห
อ้าวเหลือสาม
เลิกยัง
อย่างนี้หน่อยเดียว
ไอเกมอ่ะ
เอ้า พี่พี่เก้าร้อยแปดสิบเจ็ดคน
สี่ใบแดงไปเลย
เกมสุด ลุงหยกเอาลุงพลสู้สไลด์เอ้า
สี่ เอาสี่อะสู้เปล่าสู้เปล่าสี่
พอสองพอ
ฮะ
สองหรือสามลุงพล
สองพอ
สองพอ
มีขาตั้งกล้องอีกไหมนะ
สามเอาสามเอา
ฮะ
สอง
สาม
ตั้งกล้องนี้อีกไหมนะ
พอ
เฮ้ยแต่เขาจะไปไหลนู่นแล้ว
ก็นี่ เออ
พอแล้วมั้ง
เกมเดียวเกมเดียวพอละ
ปิดของลุงหยกเหอะ
ฮะ
ปิดของลุงหยกไปเอ้า
เออ